สวัสดีเจ้า วันนี้เฮามาป่าจังหวัดอุตรดิตถ์ มันจะแบ่งเป๋นล็อกเป๋นล็อกไว้นะเจ้า ล็อกใผล็อกมัน บ่มีก๋านแย่งตี้กั๋น นี่ เอ้า จ่านัทหาย ลักจ่านัทอยู่นี่นะเจ้า นี่บ่เถิงเวลาเปิ้นก็บ่เปิดเตี้ย
พี่น้องเตรียมแหเตรียมยอนะครับ เดี๋ยวขอเวลาอีกสักแป๊บนึงนะครับ ประมาณ 3 คนกำลังถึงนะครับ ใจเย็นๆ นะครับ รอครูเอ็มด้วยพอดีนะครับ เคลียร์เงินทางหมู่บ้านเนาะ ใจเย็นๆ เขาว่าปลาน้อยเยอะนะครับ
เป๋นก๋านเอาป๋าตี้พร้อมเพรียง
แต่ที่แน่ๆ สวาย
เปิ้นพร้อมเพรียงกั๋นนะเจ้า
นะครับ ผู้ใหญ่การันตีครับ ปล่อยไว้ตั้งแต่พฤศจิกา
วันนี้เฮามายกยอในบัตรราคา 300 บาท เรือบ่มีนะเจ้า ตางเพเปิ้นจะเป๋นแพเป๋นปุ๊
คือเราได้เปิดแน่นอนนะครับ
เป๋นล็อก เป๋นล็อก เป๋นระเบียบดีนะเจ้า อย่างสักกำเฮาจะมาลุ้นกั๋น
การันตีปลาสวาย ผมก็ลงที่ไซส์ 2 โล 3 โล ปลาสวายนะครับ แต่เมื่อเช้ามีพี่น้องบอก พอดีไม่ได้ครับ ลงแล้ว หัวเราะ หัวเราะมาตรงนี้
<laughs>
โอ้มองเห็นผู้ใหญ่ตัวนิดเดียวน่าดู ด้านโน้นก็ยังเอาพร้อมเลยนะครับ ตอนนี้ครูเอ็มยังคุย อะไรไม่รู้เลยนะครับล้อก็ ผมพร้อมแต่เมื่อวานแล้ว พยายามครูเอ็ม
เลย
เอวรเชษฐ์แกเนี่ย
<laughs>
ทางเขารถเตรียมเลยนะครับเตรียมเลย
เตรียมความเคารพ
เดี๋ยวรอผู้ใหญ่นิดนึง
นะ
ผมนี่อยู่แล้วทำไม
นัด หันหน้าไปปุ้นนะ
เรื่อง เปียก เดี๋ยวผู้ใหญ่มาแล้วเดี๋ยวกำลังสะดุดหัวแต่ เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่คนเปิด
ก็ขอบคุณนะครับพี่น้อง
ผู้ใหญ่เปิดงานแล้ว
ยอทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสำหรับบ่อหนองแขมนะครับ ก็ ว่าจะเปิดมา3รอบแล้วนะครับรอบนี้ก็ ยังไม่ได้ตามเป้านะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็คงที่จะมีอีกครั้งหนึ่ง นะครับก็คงที่จะได้รับความสนใจจากพี่น้อง นักทอดแหและก็นักตกปลาที่มาจากหลายๆพื้นที่ นะครับไม่ว่าจะเป็นพิษณุโลกสุโขทัย นะครับคลองแสนขันพิจิตร นะครับแล้วก็จากจังหวัดแพร่ แล้วก็อีกหลายๆจังหวัดนะครับ ก็โอกาสหน้านะครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับวันนี้เราลงปลาไปเยอะนะครับเพื่อที่จะจัดหางบประมาณในการพัฒนาบ่อหนองแขมต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ เราลงปลาไปเยอะนะครับแล้วก็โอกาสหน้าก็พบกันอีกครั้งหนึ่ง ในขณะนี้ทุกท่านพร้อมแล้วนะครับ ผมจะนับ นะครับ ถอยหลังนะครับ พร้อมนะครับ 9
<laughs>
7
เริ่มเปิดงานแล้ว หนึ่ง อ้าว ยก เออ นี่เป็นภาพที่สวยงาม เออ เออ หลุดว่านั่น ป๋าน้อยหลุดหมด วันนี้ใจ๊ต๋าหกลงนะเจ้า ใจ๊ต๋าหกลง ป๋าน้อยจะรอด โอ้ หลุดหมด นั่น ปุ้นได้ป๋าใหญ่แล้วนะ โอ้ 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 ป๋าหยังนะ ป๋าสวาย นี่ป๋าบอก ป๋าบอกไซส์ใหญ่อยู่เจ้า
มึกยังไปตรงนู้นเลย ต่อใหญ่มาก ต่อโคตรใหญ่เลย
โอ้ ต่อใหญ่ ย้ายไปตังใดอะ โอ้ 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 เข้าละ เข้าละ ป๋าหยังจ๊ะ มาละเจ้า มาละ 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 มาแล้ว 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 อันนั้นไปก็ได้ป๋ากั๋นเนาะ นะ ติดต่อ ป๋าสวาย เอานั่นตักออกก่อนนะ โอ้ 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 ห้าวเข้ามาก่อน เออ เอาหัวมันปุ๊ เอาหางมันก็ได้นะ เงี่ยงติดกะ โอ้ เปิ้นได้ไปสองตั๋วแล้วตั๋ว โอ้ นั่น ใก้กำนะ เอาตั้งไว้ก่อน เออ นั่นได้ป๋าบอกล่ะ เอ้า มาแหมแล้ว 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 มาแหมแล้วเจ้า มาแหมแล้ว เอาไปหื้อนั่นรอดเด้อป๋า <laughs> ป๋าบอกเนาะ เอาออกมาก่อน โอ้ ปุ้นเข้าตั๋วใหญ่นะ ดู เอาป๋าอยู่นู่น โอ้ ปลาอะไรอะ โอ้ ตั๋วใหญ่อะ นัดปุ้นเนาะ โอ้ โอ้ กระโดดหนำนัด <laughs> เอาน้อยตักเอาก่อน ติดแผ่มตั๋ว โอ้ หลุดเหีย นี่ก็ยังได้หันก่อนนะ ข้างนี่นี่ โอ้ เข้าสองตั๋ว ไป <laughs> โอ้ อันนู้นได้แล้ว นั่น ไอ้ยังนั่นนั่นไง กิ่งไม้ นี่เปิ้นว่าติดตอยังได้ป๋าเลยหันก่อ
เฮ้ย ตาย
<laughs> เฮ้ย ก่ำลังมา นั่น มาแหมแล้ว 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 สาวเข้ามา จับดีๆ นะ เอาละหั้นก่อน เอาจ๋ำลง ปลาสวาย อันนั้นเข้ากับหมู่ปุ้นนะ จ๋ำลายปุ้นนะ ปลาบอก มองเห็นบ่มี มันบ่ฮู้เนาะ เฮ้ย ใจ๊ต๋าอย่างฮู้นี่ได้ป๋านี่ต๋า ได้ป๋าบอกสร้อย ปุ๊บ โอ้ มาแหมแล้ว
สวัสดีครับ นี่ครับ ผลการยกยอนะครับ อ่างหนองแขม จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ นะครับ บัตร 350 บาท
300
บัตร 300 บาท ส่วนมากจะเป็นปลาสวายนะครับ ปลาสวายกับปลาอะไร ปลาตะเพียน ปลากระบาล แล้วก็ปลาตอง ตองเล็ก
ปลาตองเล็กมีราคาหนานี่นะ โล 200 เอาไปขายตังปู๊น
ตองเล็ก
หันตะมือ
นี่นะครับ ผลงานนะครับ